ได้ละ นึกว่า
หรือเปล่า
ต้องใช้โค้ดอย่างเดียว
แสดงมันรวนนิดหน่อย
ได้แล้ว
ได้แล้ว
เบอร์ไหม
ใช่ยัง
ท่าไหน
ไปถึงกล้องนิ่งเบลอหมดเลย
ทำไมสูง
เอาไปอ่ะเอา
มาลามาดีพี่เต้
เดี๋ยวรีบกลับเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเลย ต้องแบบต้องสวยอีกแล้ว ไม่ล้างหน้าไม่ได้
พรุ่งนี้สีอะไรคะพรุ่งนี้สีอะไร
สีชมพู
อ๋อชมพู
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อยากไปอ่ะ
หาชุดไว้ยัง
ยังไม่หาเลยค่ะเดี๋ยวต้องกลับไปหาชุดก่อนชมพูยากเหลือเกิน
สีชอบไม่ใช่เหรอสีชมพู
เหรอด้วย นุ้ย
สีชมพู
แต่ทุกคนบอกว่า CS ใส่สีชมพูแล้วสวย
ใช่
ไม่เนชอบชมพูเข้มๆอ่ะ ไม่ชอบชมพูหวานนะ
ใส่ชมพูเข้มดิ
จริงๆก็ใส่ชมพูเข้มก็ได้
วิชั่นอาจจะชมพูเข้ม
เออสีนั้นน่ะสวย
บานเย็นหาชุดยาก
คือเป็นแป้งเนาะ
ก็ใส่แมนมาเลย
อะไรนะ
เสื้อใส่แมนแมนมาเลยสีชมพู
ไม่มีอะสิ
ก็เชิ้ตไง ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวหายค่อย
ใส่กระโปรง
รอบานเย็น
เออนั่นแหละ
โอ้ให้ลากหางปลาแล้วกันเลยเหรอ
เขาพูดถึงว่า
หางปลา
ไอชุดนั้น
ไม่ฉันได้ยิน
ชุดลาตี
ต้องไป
โอ้ถ้าชุดถ้าลากชุดนั้นมา
สีนั้นอะสีนั้นอะ
ที่ไปนั่น
ได้ขึ้นไป ลงรถกว่าจะไปสวัสดีอะ
สงสัยได้ถึงทิปโก้ตอน4 ทุ่มอ่ะ
กว่าจะขึ้นถึงชั้น
กลับไปถึงนะ
โอ้ พรุ่งนี้น่าจะเย็นใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้ที่สุดท้ายที่เขาเขียนข้างในนะคะ4:30แต่เน็ตว่ามันอาจจะแบบ
รถติด
4:30
หมายถึงว่าไปถึงที่สุดท้ายก่อนกลับใช่ไหม
ไม่มีทางค่ะ
กินก็หมดเวลาแล้ว
ที่สุดท้าย
ที่ FM 95
ที่ไหน
95
อยู่แถวไหนเหรอคะ
อสมทเหรอ
ไม่รู้
หัวจี้ไม่ใช่เหรอ มัน 95.5
95
เป็น 95.5
แล้วหนูบอก96ไม่เหรอ
เวอร์จินมันช่อง
อ้าว96
96มันเนของเนชั่นป่ะ
ไม่รู้
ถ้าอย่างไรก็บางนาไง
ใช่
ก็บางนาไง
เนชั่นบางนา
แล้วก็กลับตอน4 โมงแล้วก็กลับมาที่ครูไอ้
ค่ะ
แต่ว่า
น่าจะนาน
แล้วจากบางนากลับมาทิปโก้
มันมีทางด่วนอยู่ตรงนั้น
มีทางด่วน
มันมีทางด่วนลง
นะ
แต่พรุ่งนี้
เนทกำลังคิดอยู่ว่าพรุ่งนี้เนทอ่ะ
มีเดินขบวน
จะ
เอารถไปไหมคะ
นั่นแหละค่ะ
ห้อง ไทย
นั่นแหละค่ะ
ก็อาจจะกำลังคิดอยู่ว่าจะเอารถไปดีไหม
โอเค
ขากลับก็แบบ
นั่งรถไฟฟ้ากลับเลย
ไม่ติดรถไฟฟ้า
รถติดนะพรุ่งนี้ตอนเย็นรถติด
ไม่ไปจอดทิ้งไว้ที่รถไฟฟ้าไง
ไม่แต่ว่ามันมีทางขึ้นทางด่วนที่ใกล้ๆตรงนั้น
ไม่แต่จากบ้านเนี้ย
โล่งเลยไม่มีใครรถไป
แต่จากบ้านเนี้ยมัน
ไป
แต่จากบ้านเนสมันยังไปได้นะมันไม่ใช่ทางปิด
มันไม่เกี่ยวนะ
ทางตรงบ้านเนสไม่ติดไม่ได้ปิด
แถวแถวทิปโก้คอนโด
ไม่ ใช่อยู่ว่าหนูไม่ติดหนูขี้เกียจขับรถ
เออนั่นหนูแท็กซี่จบ
เออแท็กซี่แกร็บแท็กซี่ป่ะ
แต่ว่ามันหารถยาก
แต่หนูยังลืมอะไร
เอารถไป เพราะว่าล้างรถแล้วกล้าขับ
ไม่ล้างหนูก็กล้าขับ
จะบอกว่าปั๊มเนี้ยล้างดีมากเลยนะ ลื่นอ่ะ แผ่นอ่ะ บอกว่าจากรถคือแบบ
สรุปเขา เคยลืมล้างน้ำให้ป่ะตอนสุดท้าย
ไม่ใช่คือแบบมันแผลบมาก
เคลือบมัน
ลื่นมากอ่ะหนูใส่รองเท้าอ่ะวันก่อนที่หนูมาเปลี่ยนรองเท้าอ่ะแบบเนี้ยอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
อะไรอ่ะไม่เขาขัดมันไง
ขับลงแว็ก
มันแบบเขาใส่อะไรนะน้ำยาอะไรนะ
เหมือนแว็กอะ
มันมะกอก
มะกอก
80 บาทเขาใส่แว็ก
ไฟรถหาย
ของไหม60 บาทขนาด
รถหมอล้างรถที
ใส่ขี้ผึ้ง
รถหมอล้างรถทีทะเบียนรถเลขหายไปสองตัว ไม่รู้ล้างยังไง
ไอ้สีดำหาย
สีดำหายไปเหลือแต่สีขาว
ขูดเลขไงเผื่อได้เลข
ขับไปไหนมีแต่คนถามว่าทะเบียนรถอะไร อ่านเลยทะเบียนรถไม่ออก
ไม่หาย
ก็หลังล้างรถกลับมาทะเบียนรถเหลือสองตัว
ของเนสอะให้เวลาเขาล้างเต็มที่เลย
ไม่รู้
เพราะว่าหมักเต็มที่แล้วไง
ใช่ก็แบบเดี๋ยวมาเอานะคะ คือจะไปธุระไงค่ะเพราะว่าที่เขาปิดกี่โมงเขาบอกพรุ่งนี้เช้ามาเอาก็ได้ โอเค จอดทิ้งไว้เลย
เอาคิด double ป่ะราคา
ไม่ไม่
หรือว่าคิดค่าที่จอดรถ
เออ
ไม่ไม่ในปั๊มอยู่ในปั๊มพอดี
เน็ตเอาจักรยานมาด้วย
อะไรอ่ะพ่อเอามาค่ะ อะไรนะ
มันไม่เจอ
ไปเมเจอร์อะไรคะ ไปแล้วนะ
พี่ฟ้าได้
สวัสดีค่ะ
แอค
โต้
ก
ลับไหม
อะไรนะอะไรนะ
กับพิโก้ไหม
ให้เนทวิตบอกแล้วกัน
กลับเอารถไปก็ต้องเอารถไปจอดที่โก้เหมือนเก่า
จะได้ไปรอ
จะไปหาไหม
ไป
งั้นเอารถ
ถ้าทัน
จะทะเลาะกับพี่ไปหาเนส
พี่ทำงาน
นี่เจอกันนะคะ ใครว่างก็ไปหาก็ได้นะคะ
เช้าไปกี่โมง
ไปหาเนสไม่ไปหา
เก้า
พี่บอลต้องไปแน่เลยเพราะพี่บอลเป็นแถวทิปโก้
พี่จะบอกว่าระวังไม่มีที่จอดรถ
น้องไป
9 โมงมีอยู่แล้ว
ไม่หนูไปถึงประมาณสัก
8 โมง
โอ้
เฮ้ย ก็ไม่ทันว่ะ
คนทำงาน10 โมงมีอยู่แล้วมันไหน
มี
ไป8 โมงดิ
แค่อย่าจอดขวางเลย
ต้องมีอยู่แล้ว
อย่าไปจอดขวางแบบนั้น
พี่บอลจอดซ้อนคันก็ได้
อย่าจอดแบบวันนั้นอีก
ที่เป็นเนี่ยทางลาด
ที่ทางลาดแล้วเขา
ในวันที่เขา
เห็นรถหนูไปได้ไหน
เห็นไม่ได้อะ
เออ
อ๋อ เออจำได้แล้ว
แต่ก็ดีแล้วปลอดภัยมียามมายืนเป้า
แล้วเล่นไปทั้งวันนะดินเบาทั้งวันเลย
มันแตกต่างแบบขามา อ๋อสวยขึ้นใช่ไหม เงียบ
เงียบกริบจริงๆยังไม่ร้อง
เชื่อในความเงียบ
ก่อนขึ้นก็สวย
อะไรมีทฤษฎีใหม่
หรือเปล่าเนี่ยช่วงนี้
ไม่ชมเอง
กริบกริบ
ก็เห็นชมกันในทวิตหนูก็จำมาพูดแค่นั้นแหละ
โอ้ย
โหลทวิตเตอร์
ใคร
ทางานจะได้ไม่ต้องให้เห็น
เฮ้ย
ไม่แต่วันนี้สวยนะที่รู้ทวิต
ไม่ต้องเลย พี่ฟ้าไม่ต้องเลย
สวยจริงๆหนุ่มแอนนัชชาเลยอะปากแดง
เออผมเหมือนแอนอะ
ตอนแรกนึกว่าอ้าวพี่แอน
เออเออเหมือนจริงนะ
อ้าวก็สวยไง
ผมตรงไง
เออก็สวยไง
เดินไปเดินก็
เดี๋ยวทำท่านี้เลยดิ
ไม่
พี่บอลหยุดเลย
พี่บอล
ทำทำทำท
อยากเซลฟี่ด้วย
อ่ะอะไร
รู้จัก
อังเอ้ยอะไรนะ
นั่นมันหมูดำคุโร
กลมแฝก
อันนี้
อังกอร์เหรอหรือกลมแฝก
ำชื่อมันตั้ง
เนโคเนโคคุโรคุโรเนโค
ไอ้บ้ามันทำเป็น
คุณโหลด
เนี่ย
เขาตั้งชื่อหมดแล้วเรียบร้อย อันเนี้ยนะคุโรบุตะ
เอามันกลัวเลยจนเสียง
มันไม่บูตะ มันไม่ใช่ดำมันไม่ใช่สีดำ
ไม่ใช่มันชื่อโรบูตา
เหรอโรบุตะ
โรบุตะ
เห็นไหมมันมาหาของกินอีกแล้ว
เนทให้มันนะดิ
วันนั้นน่ะให้ตอนก่อนจะไปบุรีรัมย์อ่ะมันก็เลยแบบ
แต่น่ารักดีออก
ไม่ต้องไปนอนได้แล้ว
เออไม่ได้มาหา
เรียกจับกลับบ้าน
ไม่ ในกลัวแมว
อ้าว
เอาเด็กกู
เดี๋ยวไม่ยอมให้กินไงกินแมว
ยอมมากิน
ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดี
เอาของยัง
เอาแล้ว
เหรอ
ได้แล้ว
เนี่ยรู้ว่าพี่พูด
ใส่แล้วรถเมย์ ที่เฉียวชน อะไร
VIP
อะไรนะ อะไรนะ อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
รายการ
VIP เย้
เออ
เอาไปเอาไป ไม่ทัน
เหมือนรออยู่นานคิดก่อนว่ากูจะพูดอะไรวะกูจะพูดอะไรวะ
กูทำอะไร
โคตรวะ
เฮ้ยอะไรวะคิดไม่ทัน
อ่ะ
เฮ้ยอะไรวะก่อนว่ะ
บาย
มาจ้า
เสาอะหักมาแล้ว
เสาหัก
เสาหักเสาหัก
ไม่ว่าจะย้าย
ระวังบ๊ายบาย
ค่ะ